สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สุภูสุขคนครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับวันนี้ครับบ่าวตั้มครับอยู่นะครับคอกควายของแม่ปางนะครับบ้านโนนสะอาดตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้แม่เพิ่นว่านะครับมีแม่พันธุ์ประกันท้องกับสาวน้อยมาเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับว่าแม่เพิ่นจะเปิดราคาอะไรปานใดเดี๋ยวชมกันเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่คอกควายครับแม่ปางนะครับ ว่ามี ควายแม่พันธุ์กับแม่สาวเนาะแม่เนาะมาเปิดราคานะครับขอชมแม่พันธุ์กันก่อนนะครับผม
ค่ะ
แม่พันธุ์นี่ได้ตั้งชื่อบ่ครับแม่ซื้อยังบ้าง
ตั้งอยู่ค่ะ
ตั้งซื้อยังครับ
ใบเตยค่ะ
แม่ใบเตยนะครับแม่ใบเตยนี่ส่วนสูงเพิ่นไรได้แม่ เอาประกันเลย
135ค่ะ
35เนาะเอาประกันไว้135เลยนะครับผมเพื่อพี่น้องอยู่ทางไกลนะครับ
ค่ะ
เสียงรถก็สิรบกวนจะน้อยนะพี่น้องนะครับติดถนนใหญ่นะครับผม นะครับเป็นแม่ใบเตยนะครับท้องที่อะไรแม่นี่
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองเนาะนะครับผม
ค่ะ
ท้องที่สองนะครับ อู้อ่างเป็นที่เงาครับเงาอ่าง นะครับ
เดี๋ยวลูก
แข้งขานะครับ ทำไรหลังนะครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บเดียว
แม่กดหัวน้องลงมือหน่อยนะครับครับผมนะครับ เขาเปิดดีนะครับผม ตาแต้มนะครับครบ ข้ออ่องหรือบักพร้าวใหญ่นะครับนี่ หรือบักพร้าวใหญ่เลยนะครับแข้งขาใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวบ่ต่ำใจเบิ้ง ไกลๆนะครับเบิ้ง ถ่ายเบิ้งยังกันนะครับ แม่ใบเตยนะครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บ
ถ่ายเพิ่นนะครับสิย้อนแสง นี่นะครับพี่น้องเด้อนะครับผมนุ่มสีเต่าครบด้วยเนาะนะครับผมนุ่มสีเต่าครบนะครับ
ค่ะ
อ่างเป็นพุ่มนะครับเลื่อยคอนะครับถ่ายง่ายดี นะครับ พันแผ่นหลังก็นะครับเต็มดี
แผ่นหลังเทน้ำใส่หงเลย
เทน้ำใส่หงนะครับผมนี่โอ้นะครับคักคักคักเพิ่นนั่น
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บเดียว
แม่นใบเตยเลยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับแม่ใบเตยนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวกัน
ทองนะครับของเสียเบิ้มพันล้านนะครับผม เสียเบิ้มพันล้านนะครับผมกำหนดคลอดกสิยูนะครับ1 กันยานะครับผม1 กันยา นะครับใบหลอดครบนะครับผม แม่ใบเตยนะครับประมาณ6 เดือนกว่าแล้วเนาะจะเขา7
ค่ะ
เดือนนะครับผม ประมาณนี้นะครับประกันทองไหมแม่
ประกันค่ะ
ประกันทองเลยนะครับผมของ แม่ใบเตยนะครับ แม่ว่าทองสองเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมทองสอง นะครับ งามๆเลยนะครับแข้งขาดีๆนะครับ ถ่ายใหญ่ๆนะครับเอามานี้แม่ใบเตยนะครับท้องเบิ้มพันล้านเนาะ
ค่ะ
6 เดือนกว่านะครับประกันท้องให้ใบหลอดครบ แม่ที่เปิดแม่ใบเตยราคาอะไรนะครับ
150,000
150,000 นะครับ150,000นะครับมันมีไปไหมเนาะ
ค่ะ
หนึ่ง
บ่มีค่ะบ่มี
มันมีนะ
<laughs>
นะครับ150,000นะครับโอ้นะครับนี่เป็นเตาครับพี่น้องนี่ นะครับลูกออกมากับแสนแล้วนะครับนี่ลองเสียเบิ่ม นะครับแม่เพื่อนก็ได้อ้างได้ความหนานะครับความลึก นะครับเอานะครับ เปิดแม่ใบเตยไว้นะครับ150,000ต่อรองได้ไหมแม่หรือว่า
ต่อรองได้อยู่ค่ะ
ต่อรองได้เนาะ
ค่ะ
ไก่ก็ลองโทรสอบถามเบิ่งนะครับโอ้ถ่ายงามโอเคแม่เอาสาวน้อยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ตัวที่สองนะครับผม อายุเพิ่นไรนะครับแม่นี่
2 ปีค่ะ
2 ปีเต็มได้บ่
ค่ะ
2 ปีเต็มนะครับเนาะ นะครับซื้อยังครับแม่
ต้นหอมค่ะ
น้องต้นหอมนะครับเป็นสาวน้อยนะครับผม ตอนนี้ความสูงเพิ่นอยู่เท่าไหร่แม่ประกันเลย
127ค่ะ ค่ะ
127นะครับ127นะครับเป็นสาวน้อย นะครับ เสื้อไซส์เราก่อไปในแม่ลูกโตเพื่อนเนาะ
ลูกกลมจ้า
เพิ่นก็ว่าเป็นลูกกลมเนาะ
แม่นค่ะ
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าบ่หรือว่าจังได
เขาก็เพิ่นว่า
อ๋อนะครับผมว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกกลมแม่เนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อนะครับถ่ายงามๆเลยนะครับเนื้อหนังดีนะครับแข้งขาใหญ่ นะครับ2 ปีประมาณ127แม่เนาะ
ค่ะ
ประกันเลยบ่127นี่
กับประกันอยู่ค่ะ
ประกัน127เนาะครับเนาะนะครับเพื่อพี่น้องอยู่ทางไกลเบิ่งนะครับ
ค่ะ จ้ะ
โอ้ต้นโตเพิ่นดีนะครับมีเหลี่ยมมงๆอยู่นี่นะครับพี่น้อง เหลี่ยมๆเลยนะครับผมนะครับของแม่ปรางนะครับ เปิดสาวน้อยนะครับผม ต้นหอมไหมเนาะ
ค่ะ
น้องต้นหอมนะครับ แม่ผมขออันเปิดเบื้องเขานะครับ นี่นะครับผมนี่เขาเปิดดีนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับไปหู ข้อหนาดีนะครับ โอ้หลังเพิ่นไหมนะ
<laughs>
หลังเพิ่นน้ำหงเลยตัวนี้เบื้องท้ายครับพี่น้อง
อืม
นะครับเบื้องท้ายเบื้องหางนะครับหางเลยคอนมสีเต่าครบไหมเนาะ
ค่ะครบค่ะ
นมสีเต่าครบ โอ้หนาดีนะครับสาวน้อยตัวนี้นะครับ สาวน้อยตัวนี้หนาดีเลยนะครับ หนังหนาดีขนตกสูงเกี่ยวสวยนะครับ โอ้ผิวพรรณดีนะครับ นี่ขนเกี่ยวแล้วครับพี่น้องนี่ครับเกี่ยวตกสูงมาเลยเพิ่นว่าเกี่ยวมานี่นะครับนี่ บ่มีตำหนิแน่เนาะ
ว่าบ่มีค่ะ
บ่มีตำหนิ นะครับผม น้องต้นหอมหน่อยเนาะสาวหน่อยไว้2 ปีนะครับ
แม่นค่ะ 2 ปีค่ะ
เจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่าเป็นลูกกลมแต่บ่มีเอกสารเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมของแม่ปางนะครับ
จ้ะ
บ่มีเอกสารนะครับกลับมาเบิ่งต้นโตนะครับ เฮาอยู่บ้านโนนสาดเลยเนาะ
ค่ะ
โนนสาดนะครับตำบลบรรทัด อำเภอเพ็ญนะครับไปมาหาง่ายครับพี่น้องติดถนนใหญ่เลยนะครับผม แม่ปางลูกขอเบอร์โทรแน่
091
ครับผม
056
ครับผม
3600
3600เนาะครับของแม่ปรางวันนี้ลูกถามราคาแน่วันนี้ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรวันนี้
ว่าไว้10 หนึ่ง
100,000
ค่ะ
นะครับ100,000 เปิดไป100,000ครับพี่น้องกับ สาวน้อยนะครับวัย2 ปี นะครับของแม่ปางครับ ต่อรองได้ไหมแม่นี่
ได้ค่ะ
ใจเย็นไหมเนาะ เพื่อพี่น้องมักนะครับผม
<laughs> มาเบิ่งตัว
ครับผมมาเบิ่งตนตัวเอานะครับผมแต่ว่าเพิ่นก็ ยืนสวยอยู่นะครับนั่งดีนะครับข้ออ่อง1 เส้น2 เส้นครบ นะครับขาหนาไงนะครับกำไรหลังครบ นะครับก็ถือว่าสวยเลยแหละนะครับผมสำหรับ คนเอาไปพัฒนานะครับ วันนี้ก็นะครับบ่าวตั้มกับแม่ปางนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งคลิปจนจบนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมหาเงินมันๆครับผมพี่น้องนะครับหาคุยได้มันๆนะครับวันนี้ ผมกับแม่ปางลาแล้วแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ